ทำไมยุคนี้มีแต่คนไม่ชอบคนสูบบุหรี่ อ่านให้จบแล้วลองทำความเข้าใจเหตุผลที่สังคมยุคนี้ไม่ปลื้มเรื่องการสูบบุหรี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในยุคปัจจุบันที่ผู้คนใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น การสูบบุหรี่กลับถูกมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ก่อผลเสียทั้งต่อผู้สูบเองและคนรอบข้าง ไม่เหมือนในอดีตที่อาจเคยถูกมองว่าดูเท่หรือเป็นเรื่องส่วนตัวของใครจะทำก็ได้ กระแสไม่เอาบุหรี่จึงมาแรงเรื่อยๆจนบางครั้งผู้สูบบุหรี่เองก็อาจสงสัยว่าฉันทำอะไรผิดทำไมคนถึงไม่ชอบ วันนี้เรามาเจาะลึกว่าทำไมยุคนี้มีแต่คนไม่ชอบคนสูบบุหรี่ ด้วย10เหตุผลหลักดังต่อไปนี้ 1. ข้อมูลทางการแพทย์พิสูจน์ชัดเจนบุหรี่อันตราย อดีต vs ปัจจุบัน อดีตการสูบบุหรี่อาจถูกโฆษณาในสื่อว่าเท่หรือช่วยให้ผ่อนคลาย โดยเฉพาะในภาพยนตร์และโฆษณาแบรนด์บุหรี่ ปัจจุบันมีงานวิจัยมากมายยืนยันว่าบุหรี่เป็นตัวการสำคัญของมะเร็งปอดโรคหัวใจถุงลมโป่งพองเส้นเลือดในสมองตีบ และอื่นๆ ไม่ใช่แค่อาจแต่เป็นหลักฐานชัดว่าทำลายสุขภาพอย่างรุนแรง เหตุผลที่ผู้คนไม่ชอบ คนยุคใหม่ได้รับข้อมูลข่าวสารเต็มที่เห็นภาพผู้ป่วยหนักที่เกิดจากบุหรี่ จึงตระหนักว่าบุหรี่ไม่ได้แค่ทำร้ายตัวเอง แต่ยังทำร้ายผู้อื่น ผ่านควันมือสอง ผู้ไม่สูบบุหรี่ไม่อยากเสี่ยงโรคแม้ไม่ได้เป็นผู้สูบก็ตาม 2. ควันบุหรี่สร้างมลพิษและมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ กลิ่นติดทนนาน ควันบุหรี่ไม่ใช่เพียงกลิ่นฉุนชั่วคราว แต่มันสามารถเกาะเสื้อผ้าผมเฟอร์นิเจอร์หรือภายในรถได้นาน กลิ่นจะสะสมจนกลายเป็นกลิ่นอับที่คนอื่นรู้สึกเหม็นและเวียนหัวได้ มลพิษในพื้นที่สาธารณะ ป้ายรถเมล์ทางเดินเท้า หรือร้านอาหารกลางแจ้งถ้ามีคนสูบบุหรี่ใกล้ ฮ่าฮ่า คนไม่สูบต้องสูดควันอย่างเลี่ยงไม่ได้ จึงเกิดความไม่ชอบและนำไปสู่การเรียกร้องให้มีพื้นที่ปลอดบุหรี่ในที่สาธารณะ 3. ควันบุหรี่มือสองอันตราย ไม่ได้สูบเองแต่เสี่ยงเหมือนกัน ควันมือสอง Second hand smoke คือควันบุหรี่ที่คนรอบข้างสูดเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ การวิจัยพบว่ามีสารพิษหลายร้อยชนิด เหมือนกับที่ผู้สูบได้รับ ส่งผลให้คนข้างเคียงมีโอกาสเป็นมะเร็งปอดโรคหัวใจ หรือโรคระบบทางเดินหายใจอื่นๆ ได้เช่นกัน เหตุผลที่ถูกต่อต้าน เนื่องจากคนที่ไม่สูบจะมองว่า ฉันไม่ได้อยากเสี่ยงทำไมฉันต้องรับสารพิษไปด้วย สิทธิเสรีภาพของผู้ไม่สูบจึงควรได้รับการคุ้มครองเช่นกัน 4. วัฒนธรรมรักสุขภาพ และกรีนไลฟ์สไตล์มาแรง คนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพทั้งกายและใจ มีเทรนด์การออกกำลังกายกินคลีนลดขยะพลาสติกดูแลโลก และอื่นๆ บุหรี่ถูกมองว่าเป็นแหล่งมลพิษทางอากาศและทำลายสุขภาพในยุคที่คนเน้น สุขภาพดี จึงเกิดกระแสต่อต้านการสูบบุหรี่อย่างเห็นได้ชัด บุหรี่ขัดกับแนวคิด อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การผลิตบุหรี่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติทั้งยาสูบน้ำและพลังงาน ยังไม่รวมขยะก้นบุหรี่ที่ย่อยสลายยากและอาจปล่อยสารเคมีลงสู่ดินและน้ำ คนที่ใส่ใจเรื่องกรีนจึงมองว่าบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่คุ้มเสี่ยง 5. กฎหมายห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ นโยบายภาครัฐเสริมสร้างแรงกดดัน หลายประเทศออกกฎหมายเชิงเข้มงวด เช่นห้ามสูบบุหรี่ในร้านอาหารผับบาร์พื้นที่สาธารณะใกล้โรงเรียนโรงพยาบาล และอื่นๆ ผู้ฝ่าฝืนอาจถูกปรับหรือหากสถานประกอบการปล่อยให้สูบอาจถูกลงโทษเช่นกัน คนไม่สูบยิ่งแสดงพลัง เมื่อกฎหมายรองรับคนที่ไม่สูบบุหรี่ก็ยิ่งรู้สึกว่า ฉันมีสิทธิ์จะไม่รับควันบุหรี่ จึงเรียกร้องสิทธิ์ได้เต็มที่ว่าใครสูบผิดที่ผิดทางต้องถูกตักเตือน หรือลงโทษ 6. ภาพลักษณ์เชิงลบในโซเชียลมีเดีย แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันถ้าใครโพสต์รูปหรือวิดีโอคนสูบบุหรี่ ในที่ห้ามสูบหรือสูบแล้วทิ้งก้นบุหรี่ไม่เก็บให้เรียบร้อย อาจโดนวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลกันรวดเร็ว VIRAL จนภาพลักษณ์เสียไปเลย กระตุ้นให้คนส่วนใหญ่มีทัศนคติยิ่งลบต่อการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ ความเห็นสาธารณะรุนแรงขึ้น คนบนโลกออนไลน์ค่อนข้างมีความเห็นที่ตรงไปตรงมาและหลายครั้งไม่อ่อนโยน เลยทำให้กระแสไม่เอาบุหรี่ยิ่งแรงขึ้น ผู้สูบบุหรี่จึงถูกรุมตำหนิ โดยเฉพาะถ้าทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม เช่นทิ้งก้นบุหรี่เกลื่อน หรือสูบบุหรี่ใกล้เด็ก 7. บุหรี่กับภาพลักษณ์ในสังคม ไม่ใช่เรื่องเท่อีกต่อไป จากคูลกลายเป็นน่ารำคาญ แต่ก่อนอาจมีภาพลักษณ์ว่าดารานักร้อง หรือเซเลบสูบบุหรี่ดูเซ็กซี่น่าค้นหา แต่ปัจจุบันสังคมเปลี่ยนมองว่าบุหรี่ทำให้ฟันเหลืองลมหายใจเหม็นคราบนิโคตินติดเสื้อผ้า ไม่ได้เท่อีกต่อไป ในแง่มนุษยสัมพันธ์คนที่สูบบุหรี่หนัก อาจมีกลิ่นปากจน เพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิดถอยห่าง บริษัทและองค์กรไม่สนับสนุน หลายบริษัทอาจไม่อยากจ้างพนักงานที่สูบบุหรี่จัดเพราะอาจเสียเวลาไปสูบบ่อยๆ หรือมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อองค์กร บางที่อาจไม่บังคับแต่อาจให้สวัสดิการด้านสุขภาพแก่คนที่เลิกบุหรี่ หรือให้โบนัสแก่พนักงานที่ไม่สูบบุหรี่ 8. ก้นบุหรี่เป็นขยะชิ้นเล็กที่ใหญ่ในปัญหาสิ่งแวดล้อม ขยะก้นบุหรี่เยอะไม่ใช่เล่น ปัจจุบันก้นบุหรี่คือขยะชิ้นเล็กที่พบมากที่สุดในโลก เพราะผู้สูบมักทิ้งเรี่ยราดหรือไม่ทิ้งในถังขยะที่เหมาะสม แม้แต่ในท้องทะเลก็พบก้นบุหรี่จำนวนมากลอยอยู่ส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำและระบบนิเวศ ภาพลักษณ์แย่และสร้างความไม่ชอบ คนทั่วไปเห็นก้นบุหรี่เกลื่อนพื้นก็รู้สึกว่าทำไมสูบแล้วไม่เก็บ กลายเป็นความไม่ชอบและผูกโยงไปว่าคนสูบบุหรี่ไม่รับผิดชอบต่อสังคม 9. กลุ่มผู้ป่วยและครอบครัวที่เคยประสบปัญหาจากบุหรี่ เสียงสะท้อนจากผู้ป่วย หลายครอบครัวเคยสูญเสียคนที่รักจากโรคมะเร็งปอดหรือโรคหัวใจที่เกิดจากบุหรี่ พวกเขาจะมีความรู้สึกต่อต้านและทำแคมเปญเผยแพร่เรื่องราวในโซเชียล คนที่เคยป่วยจากบุหรี่แล้วเลิกได้มักเป็นแนวหน้าในการรณรงค์เลิกบุหรี่ และยิ่งตอกย้ำภาพลบของบุหรี่ การขับเคลื่อนสังคม เมื่อผู้ป่วยและครอบครัวรวมตัวกันเป็นสมาคมหรือกลุ่มเช่น กลุ่มผู้ป่วยโรคปอด ก็มีอิทธิพลในการสื่อสารสาธารณะ ยิ่งกระแสดังคนทั่วไปก็ยิ่งรู้สึกเห็นใจและหันหลังให้บุหรี่มากขึ้น 10. สังคมยุคดิจิทัลเข้าถึงข้อมูลง่ายขึ้น ข้อมูลพิษภัยกระจายอย่างรวดเร็ว จากเดิมที่เราอาจต้องรอหมอหรือหนังสือพิมพ์เฉพาะทางพูดถึงพิษภัยบุหรี่ แต่ยุคดิจิทัลมีบทความวิดีโอความเห็น ผู้เชี่ยวชาญเผยแพร่ตลอดเวลา ผู้คนจึงซึมซับความรู้เกี่ยวกับโทษของบุหรี่ได้ง่าย และตัดสินใจปฏิเสธบุหรี่ได้ โดยไม่ต้องลองเอง รีวิวจากผู้เลิกบุหรี่ คนที่เลิกบุหรี่แล้วสุขภาพดีขึ้นแชร์ประสบการณ์ในออนไลน์ เช่นผิวพรรณสดใสขึ้นหายใจคล่องไม่มีอาการหอบ พร้อมเทียบก่อน หลังทำให้คนมองว่าเลิกบุหรี่ได้ชีวิตดีขึ้นเยอะ จึงต่อต้านการสูบบุหรี่ไปโดยปริยาย สรุป ทำไมคนยุคนี้ไม่ชอบคนสูบบุหรี่ รู้ถึงผลเสียทางการแพทย์ ข้อมูลชัดเจนว่าบุหรี่ทำร้ายสุขภาพจริง และควันมือสองก็อันตรายมาก ควันและกลิ่นที่รบกวน ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแต่กระทบผู้อื่นด้วย สิทธิ์ของผู้ไม่สูบ ยุคนี้คนตระหนักว่าตัวเองมีสิทธิ์ไม่รับควันพิษ ภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไม่ได้ดูเท่อีกต่อไปแต่ถูกมองว่าทำลายสุขภาพและสิ่งแวดล้อม กฎหมายและการรณรงค์มีการห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะและภาษีบุหรี่แพงขึ้น โซเชียลเน็ตเวิร์กช่วยขยายเสียง ใครสูบไม่เหมาะสมเจอถ่ายคลิปประณามไวรัลทันที ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้คนที่สูบบุหรี่ในยุคปัจจุบันจึงถูกมองในแง่ลบหรือไม่ชอบมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ทั้งจากฝั่งคนรักษาสุขภาพและคนห่วงสิ่งแวดล้อม หากยังไม่เลิกบุหรี่ก็อาจทำให้ขาดโอกาสในชีวิตหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความสัมพันธ์ หรือการยอมรับในสังคม ทางออกสำหรับผู้สูบ เคารพสิทธิผู้อื่น ถ้าจำเป็นต้องสูบควรหาพื้นที่ที่ไม่รบกวนคนรอบข้าง ลองพิจารณาเลิก หากเลิกได้หรือแม้แต่ลดปริมาณก็เป็นผลดีทั้งต่อตัวเองและผู้คนรอบข้าง หาแนวทางคลายเครียดอื่น หากเคยสูบบุหรี่ เพื่อแก้เครียดลองหากิจกรรมสุขภาพเช่นออกกำลังกายทำสมาธิหรือท่องเที่ยวธรรมชาติ ทางออกสำหรับคนไม่สูบ สื่อสารอย่างสุภาพ ถ้าเจอใครสูบบุหรี่ใกล้ๆก็อาจขอให้เขาไปสูบที่อนุญาตหรืออธิบายผลเสียอย่างนิ่มนวล ใช้สิทธิตามกฎหมาย ในบางพื้นที่ถ้าเจอคนฝ่าฝืนสูบในเขตปลอดบุหรี่อาจแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ กระตุ้นเพื่อนหรือคนใกล้ตัว ถ้าหวังดีจริงๆ อาจช่วยแนะนำโปรแกรมเลิกบุหรี่ หรือให้กำลังใจหากเห็นเขาพยายามเลิก เมื่อโลกหมุนไปความเข้าใจเรื่องโทษของบุหรี่ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นสังคม จึงขยับสู่ไม่เอาบุหรี่อย่างเต็มกำลัง ในวันที่ผู้ไม่สูบมีสิทธิ์เรียกร้องและปกป้องสุขภาพตนเองได้มากขึ้น การสูบบุหรี่จึงไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไปแต่กลายเป็นเรื่องสาธารณะที่คนหมู่มากไม่ต้องการให้เกิดใกล้ตัว